สวัสดีครับ ผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่านะครับ วันนี้จะพามาเจาะปูนนะครับ คลิปแรกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เสียงมาแล้ว <laughs> เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
ยังไม่ทันได้จบเลย
จานจกไม่เผื่อใครเลยเหรออาจารย์
อะไรนะ
กองเหรออาจารย์ จานจกสองกองเลยเหรออาจารย์
ฮะ
เมื่อกี้เคสมันขึ้นตรงนี้ที่กองนึง
เปิดตะโกนหน่อยจานได้ยินเสียงเบาอ่ะ
ฮัลโหลอาจารย์
ได้ยินแล้ว
เปิดสอง จานจกสองกองเลยเหรอ
คนละคนละจานเพิ่งได้ก่อนเมื่อกี้น่ะ
เหรอ โอเค รางน้ำปูนเต็มเลย
นับนะ10 วินะ
มีหลายคนมีปัญหาเรื่อง สั้นเล็กก็เลยพยายามไปอัปเกรด ให้แม่งทั้งยาวทั้งใหญ่ไป ใครจะเป็น หมา คนเลี้ยงควายกูไม่รู้แต่กูชอบ คน เพราะมันหอมดี
อะไร หลุด <laughs> เกิน เฮ้ย ยังได้ยินเสียงไซเรนอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ใช่เคสของเราหรือเปล่า หลุดแล้วมั้งขนาดนี้แล้ว 5 นาทีอ่ะ เดี๋ยวต้องไปหาที่แอบก่อน ข้างบนน่าจะแอบได้มั้ง ตรงนี้แหละ กลืนไปกับความมืด <laughs> อันแน่ รอเลยเหรอ ฮะ เดี๋ยว
แดงไม่หมดทีนะครับ
โอ้ โอ้โหเจอเจ้าเดิม โดนตีมา
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กระผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า มีหลายๆคนมีปัญหาเรื่อง สั้นเล็กก็เลยพยายามไปอัปเกรด ให้แม่งทั้งยาวทั้งใหญ่มัน ใครจะเป็น หมา คน ควายกูไม่รู้แต่กูชอบ คน เพราะมันหอมดี อย่างนี้เรียกว่ากัน อย่างนี้เรียกว่ากัน อย่างนี้เรียกว่าคู่ อย่างนี้เรียกว่าคู่ อย่างนี้เรียกว่ากัน อย่างนี้เรียกว่ากัน นี่เป็นการแสดงให้ดูท่านผู้เจริญนี่เป็นการสอนธรรมะท่านผู้เจริญ กูมีสอง double
โอ้ยไม่ขึ้น ยางแตกมันปีนไม่ขึ้นแล้วอ่ะ จังหวะนี้แหละท่านผู้ชม รอดแล้วครับ